บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ คลิปที่หนึ่งร้อยสี่ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยแปด อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปด
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
คำแปล หรือสู่เจ้าอยากจะถามรอซูลของสู่เจ้า ดังที่มูซาได้ถูกถามแต่ก่อนนี้ และผู้ใดที่เอาการปฏิเสธมาแลกการศรัทธา เขาผู้นั้นก็หลงไปจากทางที่เที่ยงตรง อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของประโยคที่ว่า หรือสู่เจ้าอยากจะถามรอซูลของสู่เจ้า ดังที่มูซาได้ถูกถามแต่ก่อนนี้ อรรถาธิบายว่า พวกยิวเป็นพวกที่ติดโรค ชอบซักไซ้รายละเอียดปลีกย่อย พวกเขาเคยถามคำถามที่ไม่จำเป็นต่อมุสลิม และยุยงมุสลิมให้ถามเพื่อหาคำตอบจากท่านนบี เนื่องจากพวกยิวตั้งคำถามต่างๆขึ้นมา โดยมีเจตนาร้าย ดังนั้น อัลเลาะห์จึงได้เตือนบรรดามุสลิม มิให้ปฏิบัติตามตัวอย่างของพวกเขา นอกจากนั้นแล้ว ท่านนบียังได้แนะนำบรรดาผู้ศรัทธา มิให้หมกมุ่นในการถามคำถามที่ไม่จำเป็น เพราะสิ่งนี้ได้ทำลายสังคมก่อนหน้าพวกเขาไปมากต่อมากแล้ว พวกเขาควรจะทำสิ่งที่พวกเขาถูกบอกให้ทำ และละทิ้งจากสิ่งที่ต้องห้าม พวกเขาไม่ควรที่จะเสียแรงไปกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ แต่ควรจะให้ความสนใจต่อเรื่องที่สำคัญ จบอายะที่หนึ่งร้อยแปด ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจงบินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่เก้าสิบแปด ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ